สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บค่ะตอนนี้น้องก็อยู่ที่ห้วยแก้วล่างค่ะ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะคะเพราะว่าใช้โซลาร์เซลล์ค่ะแล้วก็ตอนนี้น้องก็อยู่ที่สวนเพื่อนค่ะ ซึ่งน้องจะมางานแต่งน้องพลอยนั่นเองค่ะเป็นน้องสาวของเพื่อนค่ะเป็นงานแต่งของกะเหรี่ยงขาวกับกะเหรี่ยงแดงนะคะแต่ว่าซึ่งมาประยุกต์แบบใหม่แล้วค่ะเดี๋ยวน้องจะพาไปดูนะคะว่าเขาทำอะไรเลี้ยงค่ะว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไงนะคะแต่วันนี้ไม่ใช่งานแต่งงานนะคะเป็นวันนี้เป็นงานเตรียมเฉยๆค่ะที่เขาเตรียมเลี้ยงแขกค่ะค่ะเดี๋ยวตามน้องไปเลยค่ะ ค่ะตรงสวนเพื่อนนะคะก็จะมีควายค่ะอันนี้ตรงนี้เขาก็จะเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกส้มโอด้วยค่ะแบบเลี้ยงแบบบ้านๆธรรมชาติติดกับบ้านเลยค่ะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาทำอะไรเลี้ยงค่ะ ตอนนี้คือเจ้าสาววุ่นวายมากคือต้องรับแขกอยู่ค่ะ
อ้าวนึกว่ามดเก่าแล้ว
ยังค่ะนี่ก็มาทักทายลุงต้อยค่ะลุงต้อยสวัสดีค่ะ
จ้าเดี๋ยวจ้า
ลุงต้อยนี่ถ้าใครได้ดูช่องพี่อันแน่ก็จะได้เห็นค่ะนี่แฟนคลับพี่อันแน่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ลุงที่มาด้วยสวัสดีค่ะ มาเจ๊
ไปไปไป ถ่ายให้เลย
ค่ะส่วนตรงนี้เขาก็จะช่วยกันห่อข้าวค่ะที่หุงไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะเพื่อเตรียมต้อนรับแขกค่ะ เสร็จแล้วชิแก้วมึงอะ <laughs> แบบลึ ค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวทักทายพี่เด่นค่ะอันนี้พี่เด่นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เด่นนี่เป็นแฟนเพื่อนน้องเองค่ะ <laughs> แฟนคนไหนนี่ไม่รู้ค่ะ <laughs> พี่เด่นทำอะไรอ่ะ
ทำ
อันนี้พี่เด่นเก็บของอยู่ค่ะพี่เด่นแล้วอันนี้คือเขาต้มน้ำไว้ทำอะไรอ่ะ
เตรียมไว้เดี๋ยวจะทำหมูสองตัว
อ๋ออันนี้คือต้มน้ำไว้เพื่อที่จะ เตรียมทำหมูอีกสองตัวค่ะ นี่ค่ะตรงนู้นก็ที่เห็นเป็นหม้อยาวๆนะคะ เป็นการหุงข้าวแบบสมัยแต่ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เวลาหุงข้าวก็จะใส่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ คล้ายๆหม้อนึ่งค่ะ แต่คือหุงได้เยอะมากค่ะ น่าจะเป็นฐานนะคะ คืออยู่ตรงนี้ร้อนมากค่ะ ทุกคนไม่ได้หนาวเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กองไฟค่ะ นี่ก็จะตั้งกระทะใหญ่ๆไว้อย่างนี้ค่ะ หม้อนี้นะคะ คือเขาทำเสร็จแล้วค่ะ เป็นแกงข้าวเบอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นแกงข้าวเบอร์ค่ะนี่ค่ะ งานแต่งของกะเหรี่ยงนะคะ จะไม่พลาดก็คือแกงข้าวเบอร์นั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปทักทายเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวค่ะ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็กำลังยุ่งๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้า เจ้าบ่าวเจ้าสาวออกมาเดี๋ยวน้องจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานนะคะ ที่แบบ เขากำลังเตรียมอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็จัดยังไม่เสร็จค่ะ นี่คือเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวค่ะ
มาเยอะๆเลยนะ มาสักสี่ห้าบาท
นี่ค่ะ รูปนี้ก็จะเป็นแบบชุดกะเหรี่ยงค่ะ ผ้าก็จะสะท้อนหน่อยนะคะ เพราะว่า
แม่น้องคนหนักเลยอ่ะ
อืม ค่ะนี่ก็จะเป็นโซนที่เขาจัดไว้เพื่อจะให้ แขกมาถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเจ้าสาว เจ้าสาวถือมีด <laughs> นี่คือเจ้าสาวค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมค่ะ นี่ก็คือกำลังเตรียมงานค่ะ ก็จะมีเวทีค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็มันล้มหมูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูค่ะ
ปลา
นี่ค่ะ
ใช่ไปพูดใช่ใช่เคลียร์ประมาณตัวละ เชฟรู้แล้วมั้งเนี่ย
นี่ก็มา ถอนขนหมูค่ะ
ครับคมมีแต่หนุ่มๆทั้งนั้น
ใช่ค่ะ มีแต่หนุ่มๆเท่านั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ งานแต่งกะเหรี่ยงนะคะ จะเน้นหมูดำค่ะ อันนี้ตัวที่เท่าไหร่คะ
ตัวที่สี่
อันนี้ตัวที่สี่ค่ะ จะมีทั้งหมดห้าตัวใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะวันนี้ก็คนก็จะเยอะๆหน่อยค่ะ มาช่วยกันทำอาหารค่ะดูสิคะบรรยากาศครึ้นมากค่ะ ตรงนู้นเขาก็จะหุงข้าวค่ะ นี่ค่ะ ก็หุงข้าวแบบสมัยแต่ก่อนค่ะ
พูมือเหือ ลุนลุนหลังหลัง
วันนี้ก็จะมาคั่วหอมค่ะ เพื่อไปทำเป็นเครื่องแกงค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศคนเยอะมากค่ะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มองไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวเขาจะยกลงแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องจะถ่ายวิธีการยกลงให้ทุกคนดูนะคะ เขาก็จะเสียบไม้เข้าไปค่ะ ช่วยกันยกทั้งหมดสองคนค่ะ ต้องใช้คนที่แข็งแรงค่ะ
เออไปดูหมูไปเลย
ก็จะเทลงไปอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ข้าวสวยค่ะ
นี่นะแล้วให้เราไปเซ็กก็ได้ แล้วเราไปเซ็กก็ได้แล้วนี่พี่ก็บ่ไหม
นี่ค่ะ ก็จะได้ข้าวแบบนี้ค่ะ ค่ะ ทุกคนพอเทลงไปเสร็จก็จะเอามาคนอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ให้ข้าวมันแยกออกจากกันค่ะ เยี่ยมนี่เลยเนาะสิ นี่คือข้าวสวยที่สุกแล้วค่ะ ที่เราเอาไปนึ่งเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ ทุกคนงานแต่งกะเหรี่ยงนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ หมูตัวนี้มันเยอะมากค่ะ นี่ก็จะมาช่วยกันเตรียมหมูค่ะ
เออมาบ้ายา
ค่ะ ใส่ใส่เลยนะ
ไส้ตัน ไส้ตัน
ใส่อ่อน
เออ
นี่ค่ะ
เออไส้หมู
แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศวิธีการทำให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ ก็คือจะเอาเลือกออกค่ะ ที่จะไปทำลาบนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเอาไส้ ค่ะทุกคนตอนนี้มาดูเพื่อนนะ เพื่อนนะทำอะไรอ่ะ อันนี้คือไม่ใช่งานแต่งเพื่อนนะคะ งานแต่งน้องสาวค่ะ แต่คนที่ทุ่มเทมากนี่น่าจะเป็นคนนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่
ถ้าถ้ามดแต่งเราจะไปจัดให้นะ
ค่ะรอไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ เป็นตั้งแต่พันลงมาจนถึงแม่บ้านค่ะ นี่ค่ะ มุมสวยๆที่เขาถ่ายรูปกันค่ะ นี่คือถ้าขาดเพื่อนนับไปนี่ก็คือไม่ได้นะเนี่ย ดอกนี่ซื้อเอาหรือว่าไปเด็กเอาที่ไหน
เด็ด
ดอกสวยมากค่ะ ที่นี่ก็เขาก็จะมาช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ นี่คนจัดดอกไม้อยู่นี่ค่ะ นี่มูกาด้ามูกาด้าจัดดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีมุมสวยๆถ่ายรูปค่ะ นี่คือจัดได้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ดูจากสภาพดอกไม้ มูกาด้าทำคนเดียวค่ะ
น่าจะสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ นี่
เออนะคะอย่างนี้สวยอยู่สวยอยู่เออนั่นแหละ
นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ใช้ทุกอย่าง
ส่วนตรงนู้นเขาก็ช่วยกันตักข้าวแล้วก็กับข้าวให้แขกที่มาร่วมงานค่ะ
โอ้นี่โน่กว่าแต่ชุดละดูละ
ค่ะ ตอนนี้คุณลุงก็จะใส่แกงฟักค่ะ ดีฟ้าได้ปักกันยอแต่ได้ลูลูสาพ่อเนาะ พ่อลูสา นี่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้น้องก็จะมากินข้าวกับเจ้าสาวค่ะ นี่คือเจ้าสาวของเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้ยังใส่ชุดสีขาวอยู่ค่ะ แล้วก็เจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าวหน้าตาดี เจ้าสาวก็สวยค่ะ นี่ค่ะ นี่บอกแล้วว่าถ้าเจ้าบ่าวเป็นกะเหรี่ยงแดงนะคะ ส่วนเจ้าสาวเป็นกะเหรี่ยงขาวค่ะ หนูจะรอดูลูกค่ะ ว่าต้องเป็นกะเหรี่ยงสีชมพูแน่ๆเลย ตอนนี้คือเจ้าบ่าวกินข้าวกับเจ้าสาว เดี๋ยวน้องจะมากินข้าวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนค่ะ กินแกงข้าวเบอร์ค่ะ งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ นี่เราจะมาชิมแกงข้าวเบอร์ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ได้กินข้าวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ ทั้งวันนี่คือเจ้าบ่าวทำงานค่ะ ดูดูสภาพค่ะ แกงข้าวเบอร์อร่อยมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะส่วนพรุ่งนี้น้องจะถ่ายบรรยากาศงานแต่งให้ทุกคนดูนะคะตอนนี้น้องแข่งเสียงกับ เสียงอะไรนะ มง มง ราคาหรือว่ามงนั่นเองค่ะหนูก็เรียกไม่ถูกค่ะ
กี่ข้าน้ำหน้า
ค่ะ
ก็กี่ข้าน้ำรวนไม่ก็ไม่หลวงนั่นกิน
สำหรับคลิปนี้น้องต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าบ่าวค่ะแต่บิแต่บิแต่ภาษากะเหรี่ยงแดงว่าแต่บิเนาะ แต่บิค่ะ แล้วก็ภาษากะเหรี่ยงขาวก็ แต่บลึค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวขอบคุณค่ะที่เชิญมาในงานค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้น้องก็ต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย